แม่จัน แม่จัน
ถ้าหน้ามัน
สวัสดีบ่ผ่านยังไงแม่จัน
เสียแล้วคือขาวกัน
นานเสียแล้วก็ขาวอยู่ จะปิ้นข้างมานั่น ซี้นมันออกกันนะ <laughs> ปิ้นหน้ามา
<laughs>
เออ เออ นี่มือยังกลางติ
เจ้าก็เบิ่งคักปานนั้น อาจารย์ข่อยบ่ได้สังเกต
คนหัวขวน
บ่ได้สังเกต
เออ มัดผักก็เลยหัวขวนติ แม่นางเขาอยากเข้ากล้องมานั่นแล้ว
เจ้าหอบผักกันคือหมู่ เจ้าหอบผักไผ่ว่ากันนั่นติ ผักไผ่เพิ่นก็งามงาม
เขาอยู่
หมากฝรั่งเพิ่นงามงาม ว่าสิไปกินอยู่มื้อนั้น จักแม่นมื้อใดดอกว่าไผ่หมากสีดา
มื้อตะยัง เราว่าจ้ามือห่างว่าซั่นพี่น้องเอ้ย มาถ่ายคลิปอยู่วัดนี่นี่จ้า พุ่นน่ะเห็นหมดสุผู้สุคนเห็นบ่จ้า แม่จัน แม่ล่า แม่กำนันคือปิ้นหลังมาเนาะบัดนี้ คือปิ้นหลังมาเนาะแม่กำนันนี่ ปิ้นหน้ามาจักหน่อยได้เห็นว่าก็ได้แล้วเมียจ้า ไอ้พุ่นยายผูกนั่งใกล้ๆ พุ่นยาย พุ่นน่ะ โอ้ย ยายผูกผู้น้อยก็บ่รู้อยู่ไกลๆ พุ่นน่ะ จ้า
หมู่ข่อยอยู่ก้นครัว หมู่ข่อยผู้ให้
ถ่ายโลด ถ่ายโลด บัดสิเอาอันนั้นให้คลิปให้เบิ่ง มันสิว่าข่อยคือบ่เห็นหน้าเนาะ มันสิว่า
ตากแดดบ่ตากแดดก็ดำ จักมันเป็นหยังเนาะ
ฮะ
เป็นหยังมาขาว
เอาข่อยถ่ายโลดนี่นี่
ฮะ
ข่อยถ่ายโลดนี่นี่แม่ล่ะ
ขาวลางคนเขาก็ขาวอยู่
เออ เขาเป็นหยังเบาดีอยู่
โอ้ย เพิ่นบ่ล้นทน เจ้าล้นทนดู
คนหลายหลายอยู่ครัวอีกแล้วจ้าพุ่นน่ะ ตาเธอพุ่นน่ะ พุ่นแม่หนูพุ่น ตาเธอพุ่นแม่เตี้ยพุ่นน่ะเห็นบ่
มาถ่ายของห้องนี้แน่นี่
ถ่ายของห้องใด ห้องนี้บ่มีหยังมันแปลนคนร้อน เอาหัวแห้งๆ ได้เป็นม่วนดีเฮานั่นน่ะ เอาแม่ล่าหัวดูเจ้า หัวเขากินไปซื้อหน่อยเป็นหยัง
เขากินน้ำเน็ต
แม่จันกับหัวนี่แม่ เอามาเฮ็ดหยังเฮาอยู่นี่แม่พร แม่พรเว้าม่วนอยู่นี่แม่พรเว้าซะแม่
เฮ็ดแล้วกินไว้ถ้าต้อนนะ
จ้ะ ยำบักฮุ่งติแม่พรจ้า
จ้า
เออ ปุ่นแม่น้อม เออ เอาเว้าซะแม่จันซั่นนะเจ้า ข้าแต่หัว เว้าแต่เลี้ยงแม่ตึมแท้เลยหัวขวนละ จ้า พุ่นน่ะดีใจค่ะ พ่อแม่ตึมมาวัดแต่บ่ได้เฮ็ดหยังนำหมู่ดิ มาหาแต่ถ่ายคลิปหมู่อยู่นี่ล่ะจ้า
แม่หนูมาบ่
สวัสดีเด้อจ้าเด้อ หมดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า พุ่นน่ะนั่งอยู่พุ่น เอาคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ เอาปุ๊กสวัสดีจ้าให้ทำแม่ จ้า บ๊ายบายให้แน่นั่นน่ะ
จะเล่าเมื่อเขาเนี่ย